อ่ะมาดูอันนี้เป็นการฝึก ยิงหลังที่กำบัง อันนี้น้องๆดูเป็นตัวอย่างไปดูเป็นแนวดูเป็นแนว อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกทั้งหมด เป็นการยิงแบบยิงด้านขวาใช้ไหล่ขวายิงด้านซ้ายเปลี่ยนเป็นไหล่ซ้าย ดูการเข้าหลังที่กำบัง ที่จริงเราไม่ต้องเข้าใกล้ขนาดนี้ก็ได้ แต่นี่มันเป็นการฝึกก็เลยบังคับให้ทุกคนต้อง เอาปากกระบอกโผล่ออกไปข้างนอก เพื่อไม่ให้มีใครเผลอไปยิงกำแพงเข้า นี่ก็เป็นแค่กำแพงผ้าใบธรรมดา ดูวิธีการง่ายๆ อันนี้อาจจะเก็บรายละเอียดมากไปได้ ตรงนี้เวลายิงก็หุบหุบศอกชิดตัวไว้ แนบตัวไว้ ฝั่งที่มีปืนแนบตัวไว้ แล้วก็จะเปลี่ยนทุกครั้งก็ต้องเข้าห้ามไกลเอาไว้ด้วย อ่านี่มา แต่วิธีการยิงด้านไหล่ซ้ายก็ดูมือขวาที่ไปกำตรง ด้านหน้าบอแม็กอ่ะ ต้องดูดีๆ บางทีมันจะทำให้ปืนมันติด เพราะว่าปกมตัวนี้ที่ทางราชการแจกมันเป็นตัวสั้นกระทัดรัด มันไม่มีพื้นที่ให้ให้จับมากนัก ไอ้ท่อยาวๆข้างหน้านั้นมันตัวเก็บเสียงมันร้อนมันจับไม่ได้นี่นี่เป็นตัวอย่าง เวลาจับบางทีบางจังหวะมันจะไป มือขวามันไปกันช่องคัดปลอกมันทำให้ปืนมันติด แต่ปืนติดเราก็ต้องดูให้ออกแล้วก็แก้ให้เป็น มันแค่ไม่คัดออกมาเฉยๆ